โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ กิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้จากกิจกรรมเราจะมีการเดินขบวนนะครับ แล้วก็กิจกรรมรณรงค์กันในพื้นที่ของโรงเรียนวัดเทศบาลวัดไทยชุมพล นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมบนเวทีและก็พิธีเปิดต่างๆ ในจุดตรงนี้นะครับบริเวณ วงเวียนหอนาฬิกานะครับเทศบาล เทศบาลเมืองสุโขทัยธานีนะครับเรามารอกันอยู่ตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยว ขบวนก็จะเริ่มเดินขบวนมานะครับซึ่งจะเริ่มในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาก็น่าจะใกล้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเก้านาฬิกาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้รับชมกันนะครับว่าขบวนเดินรณรงค์นะครับเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกของจังหวัดสุโขทัยในวันนี้ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับจะมี ขบวนเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีหน่วยงานและพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมนะครับจากหน่วยไหนกันบ้างนะครับที่จะมาร่วมกันรณรงค์นะครับเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดนะครับเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับซึ่ง กิจกรรมนั้น เนื่องจากว่าเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับ ในแต่ละจังหวัดก็จะมีการจัดกิจกรรมแน่ๆอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดโลกไม่เฉพาะแค่แค่ในประเทศไทยของเรานะครับทั่วโลกก็มีการรณรงค์จัดกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันนะครับว่าขบวนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับขบวนจะเริ่มจากวัดราชธานีนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังเรานี้นะครับเดี๋ยวจะเดินผ่านนะครับทางวงเวียนหอนาฬิกาเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีแห่งนี้นะครับแล้วก็จะเดินตรงผ่านเทศบาลนะครับผ่านตลาดเทศบาลไปแล้วก็เข้าไปสู่ โรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลดำรงประชาสรรค์นะครับ ในวันนี้นะครับผม Samacha ฝังเสนนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการในส่วนของ การไลฟ์สดในวันนี้นะครับซึ่งมาพร้อมกับคุณ พรเทพเปรมจิต <laughs> อยู่ด้านหลังกล้องนี้ส่งเสียงนิดนึงครับคุณพรเทพครับ เปิดไมค์ไม่เอ่ย <laughs> ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าขบวนเดินรณรงค์ในวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ครับสำหรับ ภาพเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแนะนำเข้ามาก่อนว่าภาพเสียงชัดเจนหรือไม่นะครับโดยเฉพาะ เสียงนะครับได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะครับไม่ได้ยินก็แสดงคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเราจะได้รับทราบเดี๋ยวเราได้แก้ไขนะครับ ภาพเสียงเป็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ ขบวนก็ ใกล้จะผ่านเราแล้วนะครับ ในขบวนพาเหรดวันนี้นำโดยวงโยธวาทิตนะครับ วงโยธวาทิตวงโยธวาทิตจากโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมนั่นเองนะครับ เดินนำหน้าขบวนมานี้นั่นเองนะครับ ซึ่งขบวนวันต่อต้านยาเสพติดโลกของจังหวัดสุโขทัยนะครับ นำมาโดยเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นรถตำรวจนำขบวนไปแล้วผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้จะเป็นวงดุริยางค์วงโยธวาทิตนำขบวนจากโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมนะครับ น้องๆจากสุโขทัยวิทยาคมนะครับ ดุริยางค์นำขบวน สุโขทัยวิทยาคมนะครับในขบวนที่สามจะเป็น นะครับขบวนรณรงค์ ยาเสพติดโลกนะครับ Power นะครับ วันต่อต้านยาเสพติดโลกของประเทศไทยของเราในปีนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ของจังหวัดสุโขทัยนะครับ ทั้งในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสุโขทัยเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีนะครับกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนก็มาร่วมกิจกรรมในวันนี้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนด้วยที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ยังมีในส่วนของ เจ้าหน้าที่นะครับของหน่วยงานต่างๆที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการปลุกกระแสต่อต้านนะครับร่วมกันต้านยาเสพ พวกเราเลยนะครับจะทำได้อย่างไรนะครับเราก็ต้องอยู่ที่เรื่องของจิตใจที่เราจะต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวนะครับส่วนผู้ที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับเราก็จะทำอย่างไรในการที่จะให้เขานั้น เลิกยาเสพติดให้ได้ ขบวนต่อมานะครับเป็นขบวนยุวสิงห์มหาดไทยจับมือร่วมใจบำบัดทุกข์ อ่านไม่ทัน <laughs> บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับเป็นขบวนยุวสิงห์ยุวสิงห์มหาดไทยก็จะเป็น จากขบวนยุวสิงห์มาก็เป็นทางบ้านของขบวน ผู้นำท้องถิ่นนะมี ของแผ่นดินอ่าอันนี้ก็เป็น กองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับใส่แต่งกายด้วยโทนสีฟ้านะครับ อ่าโบกไม้โบกมือทักทายกับไลฟ์สดของเราด้วยนะครับ ยิ้มหวาน ต่อมาเป็นขบวนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมนั่นเองนะครับ นะครับซึ่งพี่ๆอสมเหล่านี้ก็จะเป็นผู้ที่คอยดูแลเรื่องของสุขภาพในชุมชนด้วยนั่นเอง ผู้ป่วยยาเสพติดด้วยเช่นเดียวกันที่เขาจะเข้าไปคอยดูแลเข้าไปสอดส่องในพื้นที่ในชุมชนของตัวเองด้วย รักเพื่อนเตือนเพื่อนไม่สูบ <laughs> นะครับ บุ๊กไลฟ์ก่อนครับตอนนี้ <laughs> ครับผม ขบวนต่อมาเป็นขบวนนักเรียนนักเรียนสามร้อยคนโอ้ยวาดรูปกันมาอย่างสวยงามนะครับจำนวนนักเรียน โรงเรียนเทศบาลวัฒนชุมพลดำรงประชาสรรค์วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัยนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นขบวนนักเรียนนั่นเองนะครับ ก็จะมีป้ายรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับ ทุก เรียกว่าทุกยาเสพติดนะทำลายชีวิต ไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยว อย่าเลือกยาเสพติดใช่ไหมเอ่ยใช่นะ ร่วมกันรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะครับจาก น้องๆด้วยทุกๆหน่วยงานเลยนะครับอันนี้เป็นขบวนของนักเรียนนักศึกษาว่าอย่างนั้นนะครับ
มันมีกิจกรรมแนะแนวอย่างเดียวอ้าวไม่มีกิจกรรมอะไรไม่เป็นไร
อ๋ออีกหนึ่งโรงเรียนก็คือมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นขบวนปิดท้ายของ ขบวนรณรงค์เดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลกของจังหวัดสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะไปร่วมกิจกรรมกันวันต่อต้านยาเสพติดโลกที่ โรงเรียนเทศบาล วัดไทยชุมพลดำรงประชาสรรค์นะครับก็จะมีกิจกรรมพิธีเปิดพิธีเปิดนะครับโดย ท่านนพฤทธิ์ สิริโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะครับท่านจะไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็ติดตามกันยาวๆสำหรับการถ่ายทอดสด Facebook Live ของเราสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุโขทัยนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับส่วนกิจกรรมใน พิธีเปิดมีกิจกรรมหลากหลายให้ได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อได้ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับอย่าเพิ่ง กดปิดหรือกดข้ามกันไปที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้เราด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้คือขบวนปิดท้ายนะครับ จากเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีนะครับเป็นขบวนปิดท้ายของ ขบวนรณรงค์ วันต่อต้านยาเสพติดโลกของจังหวัดสุโขทัยในวันนี้นั่นเองนะครับ ยาวมาแล้วนะครับ เราให้รับชมกันยาวๆเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อที่โรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลดำรงประชาสรรค์นะครับกิจกรรม พิธีเปิดนะครับรวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ จะเกิดขึ้นที่โรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลดำรงประชาสรรค์ในวันนี้ติดตามไลฟ์สดกันยาวๆนะครับของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุโขทัยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้พวกเราด้วยแล้วก็ให้ พี่น้องของคนสุโขทัยเราได้รับชมกันด้วยนะครับ โบกมือหน่อยจ้าโบกมือหน่อยจ้าโบกมือหน่อย โบกมือหน่อยเร็วยิ้มหวานๆจ้าโบกมือนะ Facebook Live นะจ๊ะ Facebook Live สุดยอดจ้าสุดยอด ไม่เอาฮะเนี่ยเด็กสมัยใหม่ครับบุหรี่ไฟฟ้าก็ไม่เอาบุหรี่ก็ไม่เอานะครับ เรียกว่ายาเสพติดทุกประเภทไม่เอาแน่นอนอ่าว่าอย่างนั้นนะครับ อ่าน้องๆจากอุดมดารุณีนะครับ โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยจ้า เอาขบวนยาวอยู่นะฮะที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ผมนึกว่ามากันหมดแล้วจริงๆแล้ว โอ้โห หลายๆโรงเรียนนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้ นี่อันนี้โรงเรียนเทศบาลวัดไทยชุมพลดำรงประชาสรรค์ เจ้าภาพสถานที่ในวันนี้ ดำรงประชาสรรค์ในวันนี้นั่นเองกิจกรรมหลักของเราอยู่ที่นั่นนะครับอันนี้ก็เป็นเดินการเดินขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวสุโขทัยได้ร่วมกันตระหนักถึงพิษภัยยาเสพติดนั่นเองนะครับ